มาแล้วแม่
มาแล้วแม่
หลังจากที่หายไปกี่อาทิตย์นะ
เราไม่ได้ออนเลยเหรอ
แล้วมึงจะเอาที่ไหนมาออนฮะก็ไม่ได้ถ่ายจะเอาอะไรมาออน
เออว่ะ ก็รันอยู่เรื่อยๆ
ไม่มีเทปล่าสุดก็คือพี่ก๊อตจิทีนี้ก็เลยมากันแค่สองคน
คือเราทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราไม่มีเทป on แล้ววันนี้ก็เลยต้องมีเทป on หน่อย
แต่มันก็เหมือนกันก่อนก็จะมีคนคอมเมนต์ไงว่าแบบว่า
โยไปนั่งไกลๆกูหน่อยมึงขยับเข้ามาใกล้กูหน่อยพี่อะไรแอบมึงแอบชอบกูกูปะเนี่ย
กูกูไม่ได้ขยับเข้ามาใกล้กูนั่งนี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้เขามีคอมเมนต์มาบอกว่าเออแบบถามพี่ๆกันเองแบบอยาก
เขาว่าอันนี้คือเหมือนรายการทีวีว่าแบบเขา
มีจริงๆอีเหี้ยไปตรวจดูไป
อ๋ออ๋อ
<laughs> กูอ่านหมดกูอ่านทุกคอมเมนต์มันมีคนที่เขาบอกมาบอกว่า
อ๋อ อ๋อ ว่า
คิดถึงพี่โยกับพี่พิษอะไรเงี้ยแบบทำรายการด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
จีเปล่ามั่วเปล่า มั่วเปล่า
<laughs> มี มีจริงๆมีวันเนี้ยกูก็เลยว่าเออไหนๆก็ลองออกไอเดียว่าแบบว่าให้คนอ่ะถามคำถามมาให้ทีมงานเลือกคือกูอ่ะสาบานได้ว่ากูไม่อ่านคอมเมนต์สักคำถามเดียวเลย
มีเปล่า ตอแหล
จริงๆ
หนูหนูตอแหลค่ะ
เนี่ย กูสาบาน
คอมเมนต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยมึงจะแบบอุ้ยอันนี้เป็นคำถามปิดตาอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ควายมึงต้องกดเข้าไปที่คอมเมนต์มันถึงจะขึ้น
ก็ใช่ไงแต่มีคอมเมนต์ก็ไล่มาเรื่อยๆไง
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
อ้าวไอ้เหี้ยแล้ว
มันต้องกดเข้าไปตรงที่ปุ่มคอมเมนต์ก่อนเพื่อที่จะอ่านว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างเออ
อ๋อตอนโพสสำหรับโพสที่
ตอนโพสต์ใช่ใช่
ที่เรียกคำถามอ๋อคุณก็แบบปกติมึงอ่านคอมเมนต์แล้วว่าไหนมีคำถามมึงมึงไม่อ่าน
อ๋อไม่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 หมายถึงโพสต์ล่าสุดไงโพสต์ล่าสุดที่บอกว่าถามกันเข้ามาได้เลยอยากจะถามอะไรแบบไม่มีเซ็นเซอร์คำถามเหี้ยขนาดไหนก็ไม่เซ็นเซอร์
อ๋อโพสล่าสุด คนส่งมาเยอะปะ
อย่างนี้บางคำถามถ้าไม่เฉพาะเจาะจงว่าถามกูหรือถามมึงก็ต้องตอบทั้งคู่
แต่ถ้าไหนที่
ก็ไหนที่เจาะจงก็คนนั้นก็ตอบไงมึงตอแหลไม่ได้นะ
ไม่ตอน โอเค ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ
มึงอะตัวดีเลย
ไม่เคยค่ะ
อ่ะกูเริ่มก่อนหนึ่งสองสาม ถ้าพี่พิชจะมีแฟนเป็นผู้ชายผู้ชายแบบไหนที่พี่พิชจะเลือกคบเป็นแฟนถ้าพี่โยชิจะมีแฟนเป็นผู้หญิงผู้หญิงแบบไหนที่พี่โยชิจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิต
กูก่อนเหรอ
อืม
อย่างแรกเลยที่คิดง่ายที่สุดถ้าเราจะมีแฟนผู้ชายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหมือนโย
เหรอ
โอ้โหโย กันเท่านี้ นี่หนึ่งล้านสองเนี่ยไม่ได้เลยล้านสองไม่ได้เลยถ้าเกิดเรื่องจริงๆก็คงใช้ standard เดียวกับผู้หญิงปะก็คือคนที่ต้องเข้ากับเราได้โดยที่ไม่ได้มีสัญชาติรูปร่างหน้าตาที่เราชอบ
หน้าตายังไงที่ชอบผู้ชายหน้าตาแบบไหนที่ชอบถ้าเกิดต้องเย่เย่กับผู้ชายคนหนึ่งขอแบบหน้าแบบไหนหน้าหนวดหนวดป่ะ
โอ้ โยมึงถามเกินคำถามมาแล้วเสือก
อีเหี้ยเป็นแฟนกันแล้วไม่เย่เย่มึงจะเอาเป็นแฟนไปบวชด้วยกันเหรอ
จับจับมือไงมือ
อีควายไม่ได้มันต้องมีการมีเพศสัมพันธ์ นั่นคือความหมายของแฟนอ่ะต่อผู้ชายแบบไหนที่มึงด้วย
แขกขาวหนวดก็ได้ไม่หนวดก็ได้แต่เหมือนแขกแต่หน้าเหมือนฝรั่ง
อ่ะ
กับพวกกับพวกที่คมแต่ขาว
ขนตางอนงอนตาคมคม
อ่าได้ได้หรือไม่ก็ลูกครึ่งญี่ปุ่นกับฝรั่ง
เอ๊ะมึงมึงเป็นเกย์ปะเนี่ยอีดอกสเปคมึงเยอะเหมือนกันนะสเปคผู้ชายมึงเนี่ยถ้าจะมีแฟนเป็นผู้หญิงผู้หญิงแบบไหนที่พี่โยจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิต
โยมถ้าทำเป็นดี
<laughs> ไม่หยีนะจริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงที่ชอบเนี่ยชอบแบบเรียบร้อยแต่แต่งตัวเซ็กซี่มีปะ
นี่นี่นิสัยเรียบร้อยชอบแต่งชอบแต่งตัวโป๊
ก็คงจะคล้ายๆกับกูที่กูเป็นคนเรียบร้อยแต่แบบแต่แต่งตัวเซ็กซี่
อีโยอีโยแต่งตัวเหมือนนักบวชไอ้สัตว์
<laughs> นักบวชเลยเหรอคือเราอาจจะชอบดูผู้หญิงที่แต่งตัวเซ็กซี่ยิ่งผู้หญิงดันนมอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วเสื้อแบบนมมันจะล้นออกมาแล้วเราชอบมอง
จริงเหรอ
ชอบดูมากแล้วชอบดูแบบไม่ปิดโป๊ะด้วยนะดูแบบดูให้รู้เลยว่ากูมองนมมึงอยู่เพราะว่ากูชอบ
เคยเคยล้วงไหมเคยเคยเคยล้วงไหม
ล้วงเข้าไปใน ไม่เคยเออ ไม่เคย
คือถ้าเกิดถามว่าจับนมมันต้องเคยจับนมอยู่แล้วโอเค
เคยจับครั้งหนึ่งตอนแบบเมาแล้วก็แบบว่านมเธอเป็นอย่างนี้อ๋อโอเคจับไปพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเออ
ไม่เคยจริงเหรอ
เคยจับผู้ชายคนอื่นไหมล่ะ
เคยไอ้โป้งไอ้ป้านเคยหมดไอ้เหี้ยเห็นด้วยไอ้สัตว์
ไม่แล้วมึงเคยจับเขามาแบบดึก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 อย่างนี้ป่ะล่ะ
ถามก่อนอย่างแรกทำทำไม
<laughs> ก็เหมือนกันแล้วกูจะเอามือล้วงเข้าไปผู้หญิงทำไม
เอาก็แตะก็ได้ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
เฮียไม่ได้เดี๋ยวเขาเกิดอารมณ์มันลงไปปุ๊บมันไม่เกิดอารมณ์เหรอ
เหมือนกูแต่กดลงมาล่ะ
ก็ไม่แน่ <laughs> อีเฮียพอแล้วจบคำถามนี้
อะไรวะเราไม่บอกรูปลักษณ์หน้าตาเลยเหรอ
เอ้าหน้าตาที่ชอบคือชอบอ่ะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะจะชอบผู้หญิงแบบหน้าตาเหมือนนางเอกไอ้แวมไพร์ทไวไลท์อ่ะจะตาแบบตาโตๆหน่อยแล้วแบบแล้วจะหน้าแบบหน้ายาวๆหน่อยแล้วตาโตๆจะชอบประมาณอย่างนั้นอ่ะมาต่อ
ผู้หญิงสไตล์ที่พี่พิชชอบเป็นแบบไหนคะแล้วตอนนี้เจอคนคนนั้นหรือยังถ้าเจอแล้วอยากแต่งงานมีลูกไหมคะก็เมื่อกี้ตอบแล้วสไตล์ที่ชอบเออชอบแบบติดฝรั่งหน่อย
อ่าจะมีแบบ
เติบโตฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ย
ความมั่นใจมั่นใจแบบกล้าพูดกล้า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ เติบโตแบบฝรั่งคือจะไม่ไทยไทยแบบแฮ่ชอบชอบกระเป๋านี้จังเลยหรือว่าแบบอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ย independent หน่อย
ยังไงอะแบบว่าไอ้สัตว์กูชอบกระเป๋านี่เฮียอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่ใช่ครับ
อันนั้นนิสัยไม่ดีค่ะไม่ใช่ห้าว
อันนั้นเหี้ย แล้วก็อยากแต่งงานมีลูกต้องอยากแต่งงานมีลูกอยู่อยู่แล้ว
แล้วเมื่อไหร่มึงอยากจะแต่งงานมีลูกถ้า
กูอยากแต่งงานตั้งแต่ยี่สิบห้าโย
แต่นี่มึงสามเท่าไหร่สามสามสามแต่ถ้ามึงมีลูกวันเนี้ยลูกมึงสิบขวบมึงคือสี่สาม
สาม ใช่
มึงแก่ไปแล้วนะ
ปีนี้สี่สี่นะ ใช่ดิแล้วพอลูกกูเรียนจบอ่ะกูห้าสี่อ่ะสมมติว่ากูแต่งงานปีนี้เลยก็คือปีนี้กูอายุสามสิบสี่ลูกเรียนจบอายุยี่สิบสองบวกไปอีกสิบสองปีเป็นห้าสิบหกแต่อันนั้นอ่ะกูอยู่ทันอยู่แล้วปีนี้ปีปีหกอะไร
ห้า ห้าสิบหกมึงก็อาจจะอยู่ไม่ทันมึงอาจจะไปก่อนงั้นก็ได้
ก็อาจจะเป็นไปได้
<laughs> คำถามต่อไปแม่ถ้าสมมุติพี่สองคนตื่นแล้วนอนอยู่ด้วยกันแบบเปลือยมองตากันแบบมีเลือดในมีวงเล็บด้วยนะพี่จะทำยังไงดีครับอันนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยกูว่ากูไปเช็คตูดกูที่ห้องน้ำก่อนว่านี่โดนเข้ามาแล้วเหรออาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้
หรือว่ายัง
<laughs> คงไม่ได้โดนอะไรมั้ง
เพราะว่ามันใหญ่มากแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เล็กหลวม
แต่ถ้ากูกูถือมาแล้วกูแล้วกูเจอมึงอย่างแรกกูจะดึงผ้าห่มมาปิดตัวเองแล้วหยิบโทรศัพท์มาถ่ายมึง
<laughs> ไม่แน่ตอนกลางคืนอาจจะถ่ายเป็นวิดีโอไปหมดแล้วก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้อ่ะ อ่ะต่อ <laughs> อะไรอะไรถามว่าอะไร
กูหยิบขึ้นมาแล้วหยิบ ช่วยตัวเองกี่ครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์ครับ
ติวตูดอะเหรอ
หนึ่งหรือหรือไม่ถึง
ตอนเนี้ย หาในหนึ่งอาทิตย์แทบจะแบบไม่ช่วยตัวเองเลยเหรอเพราะมึงมีคนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไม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 ่เกี่ยวต่อให้มีหรือไม่มีกูกู
แบบหนึ่งอาทิตย์ไม่ไม่มีการเสียน้ำเลย
อยู่เฉยๆอ่ะเราอยู่ดีๆจะแบบ คำเล่นซะหน่อยอย่างเงี้ยหรอ ขึงขึงเล่นซะหน่อยเหรอหรือว่าตอนตื่นขึงเล่นแล้วก็เปิดคลิปอย่างเงี้ยหรอหรือเปิดหนังไม่กูก็ดูหนังดูอะไรมันก็จะไม่มีความรู้สึกเลยนอกจากว่าไอ้กูพี่เฮียทั้งหลายชอบส่งหนังโป๊เข้ามา
โยประมาณหนึ่งถึงสองครั้ง
ไม่แต่ของมึงอ่ะข้างหน้าข้างหน้าหรือข้างหลัง
อะไร <laughs> อีเหี้ยเดี๋ยวก่อน
ของมึงใช้ข้างเท้าข้างหน้าหรือข้างหลัง
กูว่าเก้งร้อยทั้งร้อยไม่ได้ช่วยตัวเองด้วยการติ้วตูดถ้าสมมติว่าแห้งมากๆไม่มีแฟนไม่มีคู่ซ้อมไม่มีใดๆเลยบางทีก็อาจจะต้องพึ่งดิวโด
แบบข้างหลังบ้าง
เออแบบว่า
เดี๋ยวมันลืม
เออเดี๋ยวมันลืมแบบเอ๊ะความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงวะ feel นั้นมัน
เดี๋ยวมันลืม feel มันลืม feel มันลืม feel
<laughs> รายการที่อะไรเนี่ย <laughs> อย่างช่วงเนี้ยคือบางทีกูแต่ทำก่อนนอนกูจะไม่ทำตอนเช้าแต่ว่าประมาณครั้งสองครั้งเพราะไม่ไม่ไหวแต่ก่อนแต่ก่อนถ้าตอนเด็กๆก็ประมาณแบบอาจจะสามครั้งสี่ครั้งแบบแต่นี่ก็แบบครั้งสองครั้งพอแล้ว
โอเคมึงผ่านคำถามนี้ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
กูว่าปิดรายการแล้วไหม <laughs> อีเหี้ยคำถามเหี้ยอะไรเนี่ย พี่สองคนสนใจทำซีรีส์วายโดยมีพี่ทั้งคู่เป็นคู่พระคู่นายไหมคะเล่นไหมถ้าสมมติว่ามีมีซีรีส์วายติดต่อมึงกับกูเล่นด้วยกันมึงเล่นไหม
ต้องดูว่ามันหนักขนาดไหน
ถ้าพล็อตจบในหัวน้องเนี่ยเขาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วคืออะไรคือพี่สองคนเรียบร้อยกันแล้วเหรอถ้าจูบอย่างเงี้ยได้ไหม
จุ๊บได้
จูบแบบจูบอย่างอีควายไบร์ทวินเขายังจูบกันแบบจริงจังเลย
ก็นำไปวินไงไอสัตว์มึงเป็นอะไรเป็น
ไม่ก็หมายถึงว่าอย่างนั้นนะมันถึงจะแบบ success ไง
เขาไม่ได้ถาม success มึงอ่านแค่คำถาม
อ๋อ
รับเล่นไหม
รับแค่จูบ
เออ
เออถ้าจูบแบบจูบจริงๆแบบจูบจวบจ้าบ อันนี้มึงรังเกียจเก้งเหรอ
โหไม่เคยเลยโหกูรักเก้งมากไอ้สัตว์โห
<laughs> กูว่า repeat repeat ตะกี้เลยนะ กูรับเล่นนะกูรับกูเล่นได้
อ๋อมึงชอบเลยมึงชอบเลย เออชอบเลย
<laughs> ต่อแฟนเก่าพี่โยในวงการคือใครคะน้องจ๊ะพี่ไม่อยากจะบิดเบือนนะแต่พี่ไม่เคยเป็นแฟนกับเขาเพราะงั้นไม่ตอบแล้วกันเนาะ
เฮ้ย
อีกอย่างแฟนเก่าแฟนไม่มีสองคนแฟนเก่าไม่เคยมีใครอยู่ในวงการทั้งคู่
มันพลาดไปแล้ว ขึ้นมาเหมือนเดิม
คนที่พี่ในวงการคือใครคะ อีสัตว์กูคนไหนล่ะ
เรียบร้อย ระหว่างพี่โยกับพี่พิษใครเคใหญ่กว่ากันคะขอโทษที่ถามพี่บอยพี่บอยว่าใครใหญ่กว่า
คะขอโทษ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อีโย
เอาจริงๆนะสาบานได้ว่าไม่เคยเห็นพีทแต่ไม่รู้ว่ามึงน่าจะเห็นของกูเพราะกูเคยเมาแล้วแบบเมาแล้วก็บ้าๆบอๆป่ะ
ไม่เคย ใส่กู
มั่นใจได้ว่าไม่แข็งเดินไปก่อนจะแข็งทำไมอ่ะ
อืมก็มันเล่นกันไปเล่นกันมาไม่รู้ว่ามันแข็ง
ใครเล่นใครเล่นกูก่อนกูไปก่อนมึง
ไปไปไปพัทยาแดกเหล้ากันมีพิษไอไอปั้นไอโยอะไรเงี้ยอยู่ไปเล่นไปเล่นมาเอ้าเฉย อ๋อโอเคมันถูมันถู
เออสรุปว่าก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเอาแต่กี้เขาถามไหมนะว่าว่า
มีขนาดเท่าไหร่โย
ขนาดอะเหรอ
เออกูว่ามึงต้องเคยวัดแต่กูไม่สาบานไม่เคยวัด
เคยวัดแต่ถ้าบอกก็จะกลายเป็นรายการที่เหี้ยเกินไปกูว่าของกู ไม่เล็กแต่ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้พี่พิชเคยคิดอยากลองมีอะไรกับผู้ชายบ้างไหมครับไม่ต้องถึงขั้นแบบเย่เย่เต็มเต็มพลังก็ได้เมาเมาแบบมึงเมาไม่รู้เรื่องแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งมาเล่นกับมึงอย่างเงี้ย
ถ้ากระเทยถือเป็นผู้ชายไม่ถือเพราะเขาถือคือ
ก็คือเขาก็ถ้าเขาแบบ
คือผู้หญิงแอดแอดแอดฮาร์ดแล้ว
จิตใจเป็นผู้หญิงแล้วอะไรเงี้ย
ไม่นับ
ไม่นับสมมติเป็นผู้ชายแล้วใส่วิกอะแบบให้ดูแบบแล้วแบบ <laughs> ว่าเออเหมือนเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะผมยาวได้ไหม
ไม่เหี้ยอะไรเลย
<laughs> อ่ะไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ขุดต่อถ้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจะมองอีกฝ่ายเป็นคนยังไงโอ้ยอีเหี้ยเป็นคนไม่ดีอ่ะอีเนี้ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนเรื่องมากแล้วรู้จักเลยอีนี่ก็เป็นคนเรื่องมาก
โอ้ย โหโยมึงตัวเรื่องมากเลยถ้าอะไรนะ
ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนมองอีกฝ่ายเป็นยังไง
เกเนิร์ดอ่ะคือ
ไม่เซ็กซี่หรอ
ไม่โอ้โหไม่ไม่ขยี้จุดเลย
<laughs>
พระเอกที่พี่โยเคยเล่าในห้าวเก้งคือใครคะมาแล้วอันนี้แหละ
ไหน
อันนี้แหละที่มึงบอกว่าแฟนแฟนที่พี่โยคนในวงการคือใครมึงไม่ตอบเพราะมึงไม่ได้เป็นแฟนแต่พระเอกที่พี่โยเคยพูดมีคนเดียว ช็อกอยู่ ช็อกอยู่
เล่าไว้เทปไหนนะ
นี่
<laughs> เออบอกสังกัดช่องก็พอไหม
ถ้ากับช่องคนรู้เลยนะแต่บอกตัวย่อน่าจะง่ายกว่า
สังกัดช่องไม่รู้ว่ามีเยอะช่องน้อยสี
เขาเกิดจากที่หนึ่งเขาไปอยู่อีกที่หนึ่ง
อีสัตว์รู้แล้วอย่าทำอย่าพูดเยอะศาสตร์นี่ใส่เลย ตอนเจอกันครั้งแรกพี่พิชกับพี่โยรู้สึกชอบหน้าและถูกชะตากันไหมคะรู้สึกไม่ชอบหน้าอีนี่แล้วรู้สึกว่าไม่ถูกชะตากับอีนี่ด้วยรู้สึกว่าอีเนี่ยจะต้องเป็นคนทำให้วงแตกนึกออกปะ <laughs> รู้สึกว่าอีเนี่ยมันแบบอีหน้ามันเป็นคนเลวมากเลย วงกูต้องแตกเพราะอีเฮียนี่แหละ
เจอโยครั้งแรกเหรอไม่รู้สึกเลยเลยเหมือนเหมือนอยู่อยู่คนละลีกอะ
<laughs> คนละลีก <laughs> อีสัตว์
ไม่เลยมันแบบ
ถ้าพี่โยมีแฟนแล้วแฟนขอมีเซ็กส์กับพี่โยทุกวันย้ำว่าทุกวันพี่โยจะทำไงคะ คือเอาจริงๆนะการมีเซ็กส์บ่อยๆไม่ได้ลื่นลมนะและยิ่งคนถ้าใครเป็นรับใครรับเป็นนะมันยากนะที่มึงยกเว้นว่ามันจะมีคนรับที่แบบที่ไม่ล้างตูดอะการรับแบบไม่ล้างตูดขอขออนุญาตแบบพูดเรื่องนี้นิดนึงนะ
ก็โชคทองแจกซองว่า
มันจะมีถ้าสมมติว่าทานอาหารแบบคลีนหรือว่าแบบบางวันคือไม่ค่อยกินเท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ลำไส้มันแบบมันสะอาดมันไม่มีอะไรเท่าไหร่ไงแต่สุดท้ายอะตูดมันก็ยังเป็นตูดอะยัดเข้าไปอะมัน
มันไม่ได้ลื่นลมมันไม่ได้ลื่นลมขนาดนั้น
มันก็แบบเออมันเออมันไม่ลื่นลมอ่ะแล้วแบบแล้วบางทีกลิ่นมันตีขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ได้อ่ะมันก็จะมีพวกประมาณอย่างนั้นที่แบบว่าโอ้ชอบแบบดิบๆเถื่อนๆแต่ส่วนกูไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกูแบบที่ไม่ได้อย่างนั้นก็ต้องล้างให้ทำความสะอาดทั้งหมดเพราะงั้น อีนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
สิ่งที่ยากที่สุดในการ coming out of closet คืออะไรครับพี่โยชิ
การ coming out of closet อะสำหรับพี่นะไม่ยากแต่การที่อยู่ใน closet อะคือยากเพราะว่าสภาพการทำงานสภาพสังคมมันบอยแบนด์อะเนาะบอยแบนด์มึงจะแบบมึงจะเปิดตัวเป็นเก้งไม่ได้
ในในยุคยุคนั้นด้วยด้วยนะ ยุคยุคนี้สบาย
บอยแบนด์จะยุค
ยุคนี้สบาย
ถ้าขายหล่ออยากได้แฟนคลับผู้หญิงอะยังไงก็เปิดตัวเป็นเก้งไม่ได้สมมติว่าเป็นพระเอกช่องสามแล้วอยู่ดีอยากจะเปิดตัวเป็นเก้งอย่างเงี้ยงานพระเอกคือ bye bye แล้วนะไม่มีงานพระเอกต่อไปแล้วนะก็คือจะอาจจะเป็นพระรอง
ก็ได้วายก็ได้วาย
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ค่ายนั้นเขาป้อนให้
กูกูว่าไม่ไม่มีคำพูดที่บอกว่าได้หรือหรือไม่ได้
ถ้า ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเปิดตัว
เพราะว่ามึงก็มึงก็ยังไม่ได้เปิด
ถ้าเปิดตัวเดบิวต์มาแล้วบอกเลยว่าคนนี้เป็นเก้งนะ
สิ่งที่มึงคิดอย่างนี้ดีกว่า
อย่างเงี้ย คือณตอนนั้นน่ะบอยแบนด์เป็น เป็น position ที่เป็นเก้งไม่ได้ตอนนั้นขนาดว่ากูไม่เปิดนะ พี อาร์ ยังไม่ให้กูไปเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวโยไปแล้วเดี๋ยวโยไปกรีดการ์ดแล้วจะเป็นจะจะทำยังไง
โคตรเซ็กซิสเฮียโคตรเซ็กซิส
กูแบบเดี๋ยวนะ แล้วกูอยู่อาร์
เหยียดเพศเฮีย
เอส กูอยู่ อาร์ เอส กูไปกรีดให้พ่อมึงเห็นเหรอ
เหยียดเพศสุด
อีสัตว์ ฮะ จบเพราะฉะนั้นการ coming out ของพี่ไม่ยากหลังจาก coming out แล้วคือทุกอย่างคือสบายสบายใจหมดเลยแต่ก็คือต้องรับสภาพให้ได้ว่าโอเคงานต่อไปที่เราจะได้ทำก็จะเป็นงานที่แบบที่ที่ open สำหรับเรานะอะไรอย่างเงี้ย
แบบแบบนั้น ถ้าเกิดเลือกได้จะเปิดก่อนก่อนหน้านั้นป่ะถ้ารู้ว่าเปิดแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าเลือกได้ก็อาจจะร้องเพลงเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดแม่งเลย
อย่างแรกที่ที่มึงเปิดคือซีนไหนซีนไหนไม่ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่นะ เปิดแบบโอแบบ open อะ
ก็คือซีนห้าวเก้ง
จริงเหรอ
ใช่ไม่เคย
อันนี้เปล่ารถตู้เปล่า
ใช่ลนลนตู้มีพูดออกมาคำหนึ่งว่าปลดล็อก
เออใช่
ปลดล็อกเหรอนี่ปลดล็อกเหรอที่มึงพูดซึ่งกูไม่ได้เป็นคนพูดเองด้วยเหมือนกับมึงโยนมาให้แล้วกูก็เออออตามนั้นไปแต่ห้าวเก้งคือเทปแรกคือประมาณว่าอันนี้เปิดแล้วนะ
ใช่ พี่พิษ
นั่นคือเทปแรกที่เปิดตัวแบบเต็มที่ในงาน
แต่แต่นั่นคือ
เพราะก็ก็ยังตามตามคำพูดของป้าอยู่ว่าแบบว่า ก็ถ้าไม่มีใครถามก็ไม่ต้องไปบอกเขา
พี่โอเคยแจกทองไหมคะ แล้วพี่พิชเคยมีช่วงนกเขาไม่สู้บ้างไหมคะ
อ่ะถังถังเช่าต้องเข้าแล้วนะ
เคย ตอนเมา
จริงเหรอ
เออ
พี่โยเคยแจกทองไหมคะ ถ้าเป็นทองคำแท่งอ่ะไม่เคยถ้าเป็นทองคำแท่งสาบานได้ว่าไม่เคย
แล้วทองคำเปลวอ่ะ
ถ้าเป็นทองคำเปลว อาจจะมีบ้างเป็นครั้งคราวอีก เท่านั้น
ผู้ชายตกตกใจไหม
กูอะตกใจก่อนกูตกใจเองเพราะว่านี่เป็นคนแบบถ้าเป็น
มึงมองเห็นเหรอ มึงมองเห็นเหรอ เพราะถ้ามึงนอน
กลิ่นจ้า
อ่า
แม่ รู้สึกเทปนี้แบบทำไม เทปนี้คือเปิดหมดคือเรื่องกลิ่นอ่ะมันจะแบบมันจะอวนอ่ะมันแบบอืมกลิ่นไม่ถูกต้องมีแบบมีมานิดนึงกลิ่นไม่ถูกต้องหยุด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 ไม่ได้เลยพอเองกูกูแบบกูไม่มีอารมณ์กูทำทำทำต่อไม่ได้ไม่ได้
แต่แต่มึงเป็นคนโดนไงแต่เขายังทำต่อได้ไง
ใช่ โอ้ไม่ได้กูก็ให้ให้อยู่อย่างนั้นต่อไม่ได้ขอพูดแบบอ่ะกึ่งความรู้นิดนึงบางทีมึงอัดน้ำเข้าไปเยอะเกินไปอ่ะ
ไม่ให้
อืม
สมมติลำไส้มันมีแบบสั้นๆตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นแบบลำไส้แบบยาวๆขึ้นไปใช่ไหมถ้ามึงอัดน้ำแบบทำความสะอาดแค่ตรงเนี้ยปุ๊บก็คืออย่าใส่น้ำเยอะเกินไปเอาแค่ตรงนี้แค่สะอาดก็พอ
อ่า อืม อืม
มันก็จะโอเคมันก็จะสะอาดปกติแต่ถ้ามึงอัดน้ำเยอะขึ้นไปจนมันทะลุเพดานตรงเนี้ยจนขึ้นไปอยู่ตรงลำไส้ขดๆอ่ะตรงเนี้ยแล้วถ้าน้ำมันขังอยู่ตรงนี้นิดนึงอ่ะ
อืม แล้วมันมันลงไม่หมด
แล้วบางทีมึงเบ่งฟรึดน้ำตรงเนี้ยออกไปหมดแล้วแต่น้ำตรงเนี้ยมันยังคั่งอยู่อะเวลามึงเย่เย่น้ำตรงเนี้ยมันจะค่อยๆทยอยออกมาว่าตรงนี้มันมีที่กั้นนิดนึงไง
อ่า
มันก็ค่อยๆทยอยออกมาอันนั้นก็คือแจกทองคำเปลวแต่ไม่ถึงกับเป็น
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่จะแบบว่าเออใช้สายชำระฉีดตูดก็อีเหี้ยไม่ใช่ดันเข้าไปอู้ฉันเป็นคนอดทนทอทหารแข็งแรง
โอ้ ฉันเก็บได้เยอะ
ฉันดันไปเรื่อยๆอีดอกออกปากนะคะ
เรียกคนถามก็ว่างอะนะกูเอาจริงๆแล้วกูเอาตามจริงวันเนี้ยกูว่าคำถามแรงเลยอะไม่รู้ว่าตัดออกไปแล้วมันก็จะเยี่ยมเหมือนกันเนาะ
คำถามอะก็แรงนั่นแหละแต่ก็เออแต่ถ้าอยากรู้เราก็บอกในสิ่งที่มันบอกได้แล้วว่าเราฟิลเตอร์ให้พอสมควรนึงแต่สิ่งที่พูดออกไปอะก็คิดว่าก็น่าจะได้แบบสอนบางคนอย่างถ้าเรื่องแบบเรื่องดูชเรื่องการรักอะไรมันก็ได้สอนบ้างนิดหน่อยแล้วก็ได้รู้ถึงมุมมองความคิดของเราอย่างเช่นแบบก่อนจะ
อ่า
come out of closet เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือในความทะลึ่งนู่นนี่นั่นมันก็น่าจะมีสาระอะไรบ้างนิดหน่อยแหละ
เพราะว่ากูรู้สึกว่าตอนนี้คนแม่งแบบอยู่บ้านกันเยอะอะแล้ว
อืม
อย่างกูอะช่วงช่วงนี้มึงก็อยู่บ้านมึงมึงทำอะไรอะมึงไม่ทำอะไรมึงก็ซื้อหมามาเลี้ยงใช่ปะ
ช่วงนี้หลายๆคนก็ work from home กัน
อย่างกู ดับเบิลยู เอส เอฟ แอล work from line กูมีอีกอย่างหนึ่งคือกูกดเกมกับพี่โอ๊ต
มึงเล่นเกมอะไร
คือพี่โอ๊ตอะมันชอบเล่นเกมที่เป็นคอนโซลคอนโซลคือพวก
อ่าฮะ
PlayStation
อ่า
พวก Switch อะไรพวกเนี้ยพี่โอ๊ตมันเล่นพวกนั้นด้วยหลังๆพี่โอ๊ตแม่งเพิ่งมาเล่นเกมในมือถือเว้ยกูก็เล่นเกมพวกแบบเกมผู้ผู้ชายผู้ชาย
ล่าสุดจำแม่
มึงเล่นเกมเขาด้วยเหรอ
คือปกติกูเล่นเกมแบบน้อยมากในมือถือ
มึงกูจำได้มึงเล่นเกมปัญญาอ่อนมึงเล่นเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แต่เดี๋ยวก่อนกูจะแนะนำเกมหนึ่งให้มึงเล่นเกม Cookie Run Kingdom มึงเคยได้ยินไหม
มึงอย่าบอกนะว่านี่ลูกค้ามาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
และบังเอิญมึงกูจะบอกว่าเป็นลูกค้าด้วยแล้วบังเอิญว่ากูก็เล่นเองด้วยมึง
มึงเล่นก่อนที่ลูกค้าจะจะจะมาซื้ออีกเหรอ
มึงต้องดูเมืองกู
ไหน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 
เมืองกูคือแบบกูเล่นมาแบบจะสองสามเดือนแล้วอะคือเมืองกูแบบเป็นอาณาจักรอีดอกแบบไม่ไหวคืออันนี้
ถามคำเดียวเลยจ่ายไปเท่าไหร่ละ
เยอะมากซื้อเพชรซื้อเฮียซื้อทอง
จ่ายไปเท่าไหร่ละ
มันสนุกคือกูจะบอกว่ามันเป็นเกมที่แบบรายละเอียดมันเยอะแล้ว detail มันเยอะแล้วภาพมันสวยมากมันไม่ได้เป็นเกมคือเคยเล่น Cookie Run แบบแต่ก่อนป่ะ
เคย
ที่ Cookie Run แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นวิ่งวิ่งเก็บเหรียญใช่ไหมแต่เดี๋ยวเนี้ยมันเป็น
อืม
Cookie Run Kingdom ที่แบบมันเป็นสร้างเมืองคือมันก็จะมีหลายๆเกมที่จะสร้างเมืองแบบสร้างเมืองแล้วก็แป๊บหนึ่งก็จะต้อง
ไปเก็บเกี่ยวของ
เก็บเกี่ยวของ
สร้างแบบนู้นสร้างแบบนี้
แล้วเอาของเนี่ยมาแลกเป็นเงินเอาแลกเป็นเงินเงินเอาไปตรงนี้ไป
อ่า
boost คุกกี้แล้วคือมึงสร้างเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมึงดูแบบ
อ่า
detail ทุกอย่างแม่งแบบแม่งน่ารักหมดเลยพวกนี้คือสร้างสร้างบิสกิตสร้างอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะมีแบบเอาอันเนี้ยไปแลกเป็นของรางวัลนู่นนี่นั่น
ตัวปราสาทไว้ไว้ทำอะไร
ปราสาทเนี่ยมึงก็ up level ปราสาทมันก็จะเหมือนกับเมืองมึงจะใหญ่ได้ขนาดไหนจะมีปราสาทเนี่ยเป็นตัวแบบเป็นตัวคุมอาณาเขตของมันคือยิ่งปราสาทใหญ่ปุ๊บมึงก็จะสร้างสร้างอันนี้ได้เยอะขึ้นมีคุกกี้ได้มากขึ้นมีบ่อน้ำที่ใหญ่ขึ้น
อืม สร้างของได้เยอะขึ้นโอเค คุกกี้เอาไว้บ่อน้ำไว้ทำอะไร
บ่อน้ำนี้จะแบบจะค่อยๆแบบมีของออกมาเรื่อยๆเก็บเหรียญเก็บนู่นนี่นั่นแล้วคือไม่ใช่แค่นั้นมึงสามารถที่จะเอาคุกกี้เนี่ยไปต่อสู้ได้ด้วยมันมีแบบอันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบเล่นตามเนื้อเรื่อง
อ่า
สู้เพื่อเก็บของรางวัลโหมดสู้กับคนอื่น
อืม
สู้แบบในในเป็นแบบเป็นเออเป็น
กิลกิล
rank อะไรเงี้ย
มีกี่ตัวละคร
เยอะมากมึงแต่ละตัวก็จะมีแบบตัวนี้เป็นตัวแท้งเป็นตัวแบบตัวโจมตีบางตัวเป็นตัวป้องกันบางตัวเป็นตัวยิงเวทมนต์เป็นตัว
อ่า อ่าอ่า
support อะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงใช้เพชรแลกเงี้ยมึงจะได้ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแบบโอกาสที่จะได้อย่างเช่นสมมติตัวบนสุดอย่างเงี้ย
อันไหนตัวแร
นี่ถ้าเป็น epic เนี่ยคือดีกว่า rare อีกถ้า ancient คือแบบคือดีสุดๆคือเก๋มากคือเป็นตัวแบบในตำนาน epic คือก็ก็เก๋มากแล้ว
ก็คือเก่งสัสๆมึงมีตัวเป็นแอง
ใช่
ancient ยัง
ยังไม่มี
มี epic ป่ะ
โอ epic หมดเลยที่ที่อยู่ตรงนี้ epic หมดเลย
อ่า
เราก็ไปสู้มันก็จะเสียหัวใจสิบสามอันแต่ไม่เป็นไรกูมีเยอะมาก มันก็จะขึ้นทุกวันแล้วแต่ละวันเนี่ยมึงก็จะเก็บ item ได้ทุกๆวันแล้วยิ่งช่วงนี้รู้สึกว่าเดือนเนี่ยแจกของเยอะมาก
อ่า ก็คือตอนนี้เล่นก็คือได้ของฟรีเยอะๆเลยเหรอ
คือ เออแบบได้เงินแป๊บๆก็ได้เงินอันนี้คือปรับ auto อยู่ตรงข้างล่างแต่ถ้าจะไม่ auto ก็จริงๆเอาออกมาก็ได้แล้วก็เราก็เล่นเอง
อ่าแล้วก็กดกดกด skill
ใช่อันนี้ของกูก็จะมีสองตัวเป็นตัวแบบเหมือนกับว่าเพิ่มพลังนะแล้วก็สามตัวเป็นตัวแบบตีๆแรงๆนี่
โอ้ยเชี่ยแปลว่าเราสร้างเมืองก็คือเราพยายามจะหาตัวคุกกี้เพื่อสู้ให้ผ่านด่านไปเยอะๆ
ใช่เราก็หาพยายามเก็บตัวคุกกี้ที่แบบที่เก่งๆอ๋อเนี่ยจะบอกว่าตรงเนี้ยคือถ้าใครที่แบบคิดถึงการวิ่งเก็บเหรียญเนี้ยก็จะมีอยู่ในเกมด้วยเหมือนกันแล้วเสร็จแล้วก็มาสู้ต่อ
อ่า อันนี้คือโหมดโหมดอะไรอันนี้คือเล่นตาม
อันนี้คือโหมดต่อสู้เล่นตามเนื้อเรื่องใช่อันนี้คือที่เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบอสเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะเจอละ
ตามตามเนื้อเรื่อง โอ้ตัวมึงก็เก่งอะนะ
โหดโหดอยู่ นี่อะบอสมาละปึ๊บ
อ่าถ้าเกิดกูจะเล่นได้ขนาดเนี้ยกูต้องกูต้องเล่นนานขนาดไหนหรือว่าก็แล้วแต่เงินทุนเราเลย
อัน มึงก็อยู่บ้านถ้ามึงเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้
สมมุติว่ากูอยากให้กูตัวกูเก่งภายในหนึ่งหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
มึงก็คือถ้ามึงมีเงินมึงก็อัดอัดเงินหน่อยก็ได้ก็แบบมันก็ซื้อนู่นซื้อนี่อย่างเงี้ยมันก็ up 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 กัน
อ๋อมันก็ทำทำให้ตัวมัน
เออแต่หลักๆแล้วอะถ้ามึงอยากได้ตัวดีๆอะมึงก็ซื้อเพชรแล้วมึงก็
สุ่มเอา
สุ่มเอาสุ่มมันก็จะได้ตัวดีๆขึ้นมาบางอันมันก็จะบอกเลยว่าถ้ามึงซื้อแพ็กเกจนี้นะปุ๊บการันตีเลยว่ามึงจะต้องได้
และ
epic หนึ่งตัว
อ่า
คือแบบต้องได้ตัวดีๆมาหนึ่งตัวแล้วเสร็จแล้วมึงก็ up level ตัวพวกนั้นเลย
แปลว่าการสร้างเมืองขึ้นมาเนี่ยก็คือสร้างเพื่อที่จะ หาคุกกี้มาสู้ในนี้
ใช่
อ่ะแล้วแล้วสมมติว่าการเลือกเมืองเงี้ยมันมีเมืองแบบเดียวหรือมีหลายรูปแบบ
มึงแบบพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบชิงช้าก็ซื้อได้ซื้อต้นไม้ซื้อนู่นซื้อนี่แบบ
อ่ะแล้วแล้วมันต่างสมมติชิงช้ากับไม่ไม่ชิงช้าชิงช้ามีผลปะ
ไม่มีผลการแต่งเมืองการแต่งเมืองเนี่ยมันจะมีคะแนนให้เก็บว่าเมืองของคุณสวยมากมันก็จะเก็บคะแนนความสวยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ก็คืออ้าวอ้าวแพ้เฉย
อ๋อโอเคแต่งก็คือแต่ง อ่า โอเค อ่า โอเคโอเค เอ้ามึงกระจอกนี่
ก็กูคุยกับมึงกูก็กูก็ปลดปล่อยให้มัน auto ไปเรื่อยๆทีนี้เวลามันหมดอ่าเอาออกก่อนออกก่อนนี่อ่ะพูดถึงเมืองเดี๋ยวกูจะให้มึงดูว่า
อ่ะสมมติว่ากูกูเริ่มใหม่
ว่าแต่งเมืองยังไง
ถ้าเกิดเริ่มเริ่มใหม่กูขอเล่นบ้าง
นี่ มึงก็มาแต่งเมืองใช่ไหม อ่ะสมมติว่านี่นี่นี่คือคือมันแบ๊วหมดนั่นแหละเนี่ยอ่ะสมมติเนี่ยถ้ากูเล่นไปอีกเรื่อยๆเนี่ยกูสามารถที่จะปลดปลดตรงนี้ได้กูกูสามารถที่จะปลดตรงนี้ได้อีกอันนี้ไอติมคือทุกอย่างมันน่ารักมากมึงมันแบบทุกอย่างกูชอบธีมของเกมนี้มากเพราะว่ามันมันมีความเป็นขนมมันมีความเป็นคุกกี้เยลลี่ไอศครีมแล้วมัน
อ่ะเมืองเมืองมึงแบ๊ว มุงมิงมากเลยนะ
มันดูแล้วมันบันเทิงเหมือนกันนะมันไม่เครียดนะ
อันนี้คือมึงเลเวลอะไรละ ซีเอ็ด
เออถ้ามึงจะตรงตรงนั้นที่ยังไปไม่ถึงไง
อ่ะถ้าเกิดถ้าถ้าถ้าเกิดมึงมึงได้ที่ตรงเนี้ยมึงทำอะไรกับมันได้บ้าง
ถ้ามึงจะถ้ามึง มึงก็ซื้อของไปลงเดี๋ยวกู
อ๋อซื้อของไปลงเฉย
อืมซื้อของไปลงอันนี้นี่เอาที่ตรงนี้มาให้เป็นที่โล่งๆให้มึงลองเอาของไปลงสมมตินะ
ๆอ่ะบิวบิว
เออบิวเสร็จปุ๊บไปที่ decor
อ่ะ decor
อย่างเงี้ยแล้วมึงก็เลือกธีมที่มึงอยากจะลงเลยไอ้บางอย่างที่กูซื้อก็คือซื้อไปบ้างแล้ว อย่างเงี้ยเดี๋ยว
อ่ะแล้วห้าห้าทับเจ็ดคืออะไร
นี่นี่กูชอบกูชอบอันนี้กูชอบ
อืมชอบเฮียอะไรแบวสัตว์เลยเฮียเอ้ยโย
กูชอบแบบหิมะหิมะไง
อืมโยเมืองไทยลูก ไอ้เฮียหิมะเฮียอะไร
การอยู่เมืองไทยแล้วยังไงจะชอบหิมะไม่ได้หรอ
นี่ดิเท่ดินี่ปืนใหญ่ดิอันนี้แล้วแล้วกดไงอีก
อันนี้ มันเนี่ยมันจะได้คะแนนความสวยงามไงเออเนี่ย
ลาก
เออมึงก็ลากไปวาง
ใครเอาโต๊ะกินข้าวมาวางตรงนี้เนี่ย
อ่ะมึงก็แบบเหมือนกับยุโรปไงเหมือนฝรั่งเศสป่ะกินข้าวบนแบบ
ทำทำเฮียอะไรครับ
มึงจะวางตรงมุมตรงนั้นเลยเหรอมึงเอาข้างนอกแบบ
เอาไงอ่ะให้กูวางข้างๆโต๊ะกินข้าวไหมล่ะโยเอาไงดี
มึง มึงก็เอามันมาอยู่แบบแถวแถวแบบเออให้มันมีพื้นที่อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เออแบบมันจะได้ไม่เข้ามุมมากให้มันเดินแบบมีที่เดินหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ จะเดินไปไหนอ่ะ
เออมันก็แบบ
มึงไม่เอา
มันก็จะได้สวยกว่าอีฮา
ไม่ถ้าเกิดมึงวางไว้ตรงเนี้ยมันจะได้ใช้พื้นที่ต่อได้เยอะๆไงมึงจะเก็บพื้นที่ไว้ทำส้นตีนอะไรอีกหนึ่งอีกหนึ่งช่อง
บริเวณบ้านไงมึงไม่เคยเรียนจัดบ้านเหรอนี่ไงเออเดินแบบมิลานแฟชั่นโชว์เนี่ยกด
อ่ะ มึงดูดิเนี่ยไอโยไอโยจะวางอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเหลือช่องไว้ทำทำถ้วยเลยครับหนึ่งอัน
มันคือความเรียบร้อย
ที่ก็มีน้อยแทนที่มึงจะวางไว้มุม เนี่ย สวยงาม
จากการใช้สเปซเหรอ
เออ
แม่ไม่ได้เลยมึงนี่ เนี่ย ไม่ได้เลยนะมึงจัดบ้านเหรอ
จัดบ้าน
จัดบ้านไม่ได้เลยมึงลุ้นคุกกี้ไหม
เออลุ้นลุ้นลุ้นมีการชะปองด้วยเหรอ
นี่นี่ มีมีมีนี่นี่
อุ้ยเชี่ยมานี่ดิ
นี่สมมติว่าตัวเนี้ยคือตัวที่แบบที่เขากำลังโปรโมทอยู่ว่าแบบว่าเออมันมีอันนี้นะเป็นคุกกี้แบบสตรอเบอรี่เคฟคุกกี้กับอีนี่อี black raisin
เอา black resin
อ่ะ black raisin ที่อันเนี้ยใช้สามพัน สามพันเพชรปุ๊บแล้วไปได้เลยดอสิบครั้ง
โอเคดอ โอเค
ต่อสิบครั้งเลยแม่
แล้วปกติมึงดอกี่ครั้ง
ก็อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ยเหี้ยได้แรมาหนึ่งตัว
อย่างเงี้ย
ถูกไหมอันนี้คือแรถูกไหม
เออไม่เก๋เลย
มึงอะดวงซวยกูกดคนเดียวพอ อีห่า เดี๋ยวกูขอลอง
อ่ะกดเข้า play
สู้บ้างเพลย์กูจัดคุกกี้กูยังไง
ถ้าอยากจะจัดคุกกี้ใช่ไหมก็กดเข้าไปจะเล่นด่านไหน
นั่นด่านนี้อ่ะ
อ่ะโอเคเล่นด่านนี้ Ready ปุ๊บเสร็จปุ๊บตอนนี้ไป
โอเค
Edit เสร็จแล้วกด X ออกมา
โอเค
เสร็จแล้วไป Battle เลย
หมาดิ
อ่ะยังไงมึงสนุกแล้วไหม
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ใช้เงินแก้ปัญหาแล้วไอ้เหี้ย กูอยากจะเห็นของของคนที่แบบเก่งสุดในเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คงต้องเล่นแบบนานมากๆอ่ะแล้วคงแบบคงมีตัวครบอ่ะจริงๆมันมีตัว Ancient ก็ก็เก่ง
เกมเกมนี้มันมี
กูว่า Ancient อ่ะดีกว่า เก๋กว่าแบบ
นี่เขาเขาทำมานานยัง
เก๋กว่า Epic น่าจะประมาณ กูโหลดตั้งแต่ตอนที่เขาโปรโมทเยอะๆเลยอ่ะ
อ่า
ตั้งแต่ช่วงประมาณสามเดือนสองสามเดือนที่แล้วอะไรมาเนี้ยเออ
โหก็นานนานแล้วเหมือนกันนะ
นานแล้วนะ ก็แบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อมีหมดหมดเวลาด้วยไอ้เหี้ย
ใช่หมดเวลา
ถ้าเกิดเราอยากจะไปโหลดเนี่ยตอนนี้อะไรบ้างไหม
ถ้าตอนเนี้ยจะโหลดอ่ะก็คือก็โหลดได้เลยก็เข้าไปที่แบบ Cookie Run Kingdom อย่างเงี้ยเออมึงก็หาแอปใช่ไหมแล้วมึงก็โหลดเลยโอเค
ก็คือใครสร้างเมืองแบบไหนจะ modify แต่งเมืองของเราให้เป็นแบบไหนจะแบบแบลจะแบบ
อืม
dark dark ก็แชร์ไปได้แล้วก็ลงมาแล้วก็ hashtag cookie run kingdom th
ใช่ใช่เออก็ลองแฮชแท็กลองแชร์กันดูจะได้เข้าไปดู
โอเค
Kingdom ของคนนู้นคนนี้ว่าแบบว่า
หรือว่าใครรวยได้อีตัว Black Resin
Black Resin ตัว Ancient ต่าง
ใคร อ่าใครเด็ดก็ส่งกันมาแล้วก็แชร์กันมาโอเคอ่ะอยากให้ใครมาออกรายการทุกสาขาอาชีพเราพร้อมหมด
ๆอ่ะ อืม
คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กด notification
แล้วก็กด dislike กดกดไลค์สองครั้งอีสัตว์หาย
ใช่ <laughs> กดไลค์สองครั้งกลับไปเหมือนเดิมเลยอีเหี้ยเอ้ยโอเคไปแล้วครับเจอกันเทปหน้า
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ชอวอล่าสุดวันไหนชอวอมาจากอะไรอ่ะชีวิตชีวจิตชูวับ
โชว์แหวนเหรอ โชว์แหวนกูไม่ได้ใส่แหวนแล้วอ่ะ
ไม่ใส่เลย เขา เขาบอกว่าคน ตรงเนี้ยจะมีกลิ่น
ไม่ใช่
แล้วแล้วส่วนใหญ่คนก็ไปเอาตรงนั้นก่อน
มันเอามันเอาไว้แกล้ง ความพี่คือได้หมดแล้วเหรอ อะไรวะว้าย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเหี้ยเลย